แล้วก็โอ้โหเลยว่าของแพงจะมาอะไรก็ได้ที่แพงๆอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีแล้วจังหวะนี้มันก็มาจริงๆไง โอ้โห ฟอร์จูน โอ เอ็กซ์ วัวทอง ห้าสิบบาทโคตรลั่น ไหลแบบปื๊ดๆไหลแบบหยุดไม่อยู่กลมๆไป
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป วิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกเท่านั้น เพื่อไม่เกิดภาระทางการเงิน ควรเล่นอย่างมีสติสัมปชัญญะ
ก็สวัสดีสหายสายนักปั่นทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มากันที่เกม Fortune โอ เอ็กซ์ หรือว่าปักวัวทองนะครับวันนี้มาเพียงแค่ห้าสิบบาทก็ขอบอกก่อนนะครับว่ารับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงเท่านั้นเพียงแค่ห้าสิบบาทไอ้เกมวัวกระโดดไม่รู้ว่าจะลุ่งลิ่งผักบุ้งหลงเหล่งหรือเปล่ารับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำเท่านั้นมารับชมแบบสบายๆวัวทองถ้าโดดขึ้นมาจังหวะนี้แล้วมันก็โดด มาครับผมมาลุ้นกันนะครับว่าวัวทองเนี่ยจะให้อะไรให้เราเต็มหน้าถ้าเต็มหน้าคือคูณสิบจะแบบเต็มคาราเบลแน่นอนจังหวะนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าอะไรจะมาคูณสิบให้เรา อ่ะ โหมาไหมมาไหมสักทีขอสักอื้อหืออะไรก็ที่จ่ายแพงๆอ่ะ ทองเปาก็ได้แต่ไม่เอาส้มส้มไม่จ่ายถูกส้มไม่คุ้มนะส้มคือแบบจ่ายนี่ไงผมบอกละ หนึ่งแปดหก โอ้จบจัด นะครับ โอ้ไม่มา เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ยมากูว่าเออโดดโดดไหม โอเค รอบนี้โดดอีกแล้วนะครับรอบนี้โดดอีกแล้วเหลือแค่ว่าขอปังๆอ่ะ อะไรก็ได้ที่มันดีๆพี่วัวโอ้โหเอาหน่อยเว้ย ไม่เสิร์ฟเลยอ่ะ เต็มหน้าไหม ไม่มายังไม่ใช่ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่คนที่ถูกเจียว โอ้โหนี่ไงไม่เต็มหน้าแต่ก็สองสองศูนย์นะไม่แย่นะ ไม่แย่นะ มา เรื่อยๆครับกับเกม Fortune โอ เอ็กซ์ หรือว่าเกมหัวทองนะครับรับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะ อืม เอาหน่อยเว้ย ไม่มาดิ ไม่มีทรงจะมาเลยนะ เงียบมาก เออเอาเอาเอาโอเค เอาอีกแล้วเว้ยแต่ถึงมันจะแบบไม่ค่อยจ่ายแต่แม่งโดดบ่อยนะ แต่แม่งอย่างว่าแหละโดดก็ทีโดดแบบขอดีๆสักรอบนึงเถอะขอเถอะไม่เอาส้ม โอ้โหแม่งยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ เอาหน่อยเออเอ้ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่สองสองไหมโอ้โหนี่ไง คูณสิบเต็มเต็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับหนึ่งพัน มาขนาดนี้แล้วขอเล่นแบบว่าเบ็ดจัดเต็มแล้วกันนะครับ มา เอาหน่อยเว้ยเอ้ยโดดไหมโดดไหมเฮ้ย ไม่เคยพลาด วัวทองไม่เคยพลาด โดดติดทุกช็อต โดดติดทุกช็อตแล้วจังหวะนี้ช็อตนี้เอายังไงโอ้โหเรียกว่าเสิร์ฟให้เราแบบเต็มๆมาขออะไรก็ได้ส้มไม่เอาส้ม ไม่เอาส้มส้มมันถูกโอเครอดตายไปหัวใจมันเต้นแรง เอาเว้ยเฮ้ยโอ้โหของแพง แล้วก็โอ้โหเรียกว่าของแพงจะมาอะไรก็ได้ที่แพงๆอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ดีแล้วจังหวะนี้มันก็มาจริงๆไง โอ้โห ฟอร์จูน โอ เอ็กซ์ วัวทอง ห้าสิบบาทโคตรลั่น ไหลแบบปื๊ดๆไหลแบบหยุดไม่อยู่กลมๆไป หมื่นหนึ่งครับพอเลยฟอร์จูน โอ เอ็กซ์ นะถ้าผมเผลอพูดฟอร์จูนไทเกอร์ก็ขอโทษด้วย รับชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำเท่านั้น